บ่เห็นปลานี่
เออ บ่ได้สอนอีกเด้อ เฮ็ดดี เฮ็ด โดน เฮ็ด โดน ลง ลง โอเค โอเค มา ลงมาดอน นี่ ถืกที่สาวแดนบัดนี้ ลงมาแดน เฮ็ดให้น้อง dream เฮ็ดให้ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ โอ้ ใกล้ตะเว็นสิตกดินแล้ว ใกล้สิได้เมือแล้วพี่น้อง ให้ dream ดนแดนหลิ้นก่อนจักบาด จั่งสิกลับ ไหลลงมา dream เออ ไหลลงมาดน นี่ โอ้ นี่ เฮ็ดให้น้อง dream เฮ็ดให้ dream ว้า ไหลจะมา นี่เนาะพี่น้อง น้ำก็บ่หลาย ผู้นี้หลิ้นม่วน สำหรับเด็กน้อย ถ้าผู้ใหญ่หลิ้นบ่ม่วน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชลคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปสอนเนาะพี่น้อง ไปสอนอยู่กับพะลานหินพู้นแหละเนาะ แม่เพิ่นย่างไปก่อนเนาะ เฮาไปมีสี่คน สาวแดน แล้วก็ดน แล้วก็ dream แม่เนาะพี่น้อง dream กับดนย่างไปก่อนเนาะพี่น้อง เฮาย่างไป เฮาบ่ได้ขี่รถจักรเนาะ ขี่รถจักรไปก็ได้ แต่เฮาต้องไปทางพู้น ไปทางเฮือนเขาไอ้นางพู้นแหละเนาะพี่น้อง หรือว่าเฮือนไอ้ทิพย์พู้นแหล้วเนาะ หากเฮาบ่ได้ขี่ไปซ้ำ เพราะว่าน้ำมันมันแพงเนาะพี่น้อง คันขี่ไปก็รถต้องสองคันเนาะ ก็เลยว่าเออย่างอันนี้แหละ นี่เนาะ เฮาก็สิไปทางพี้ แม่เพิ่นย่างไปก่อน จะเราไปถ่าทางนั้นแหละ บรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ตอนประมาณ บ่แม่นตอนประมาณดอก ตอนนี้กะ เบิ่งจักโมงแล้ว เบิ่งแล้วพี่น้อง 5 โมงแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นสงสัยถ่าอยู่เพิ่นบ่จัก ยังบ่ทันได้ย่างมาจัก สงสัยถ่าลูกอยู่กับเฮือนเขาเจ้าพู้นแหละนี่ แต่ว่าสะแดนกับ dream หาสิไปสู่ในหั้นเนาะ ยังบ่เห็นมาอยู่ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าน้ำมันสิหลายอยู่บ่เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแฮงเติบเลย หากยามมันบกแล้วบ่จักตอนนี้
มาส่อนครั้งแรก
ครั้งแรกของปีนะพี่น้อง
น้ำมันไหลบ่แฮงเนาะ ใจ dream ไหลเนาะ dream ไปไหลทางพุ้นเด้อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวคือสิคักเนาะ ทีวีดี เออ ไหลดี
พยายามจะพลาดเลย
จะสิมานหรือบ่เนาะ อ่ะ มัน
โอ้ โอ้
โอเค น้ำ
พลาดหัวแตกเอ้ย
นี่ ธรรมศาสตร์ ไปยามเดือน 10 เขาเจ้ามาเอานี่แหละ ปูปลา
ขนมแห้งไว้ก็สอนบ่ได้พี่น้อง
สอนบ่ได้ นี่ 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 นี่
เงินเนี่ย
บอก dream dream นี่ ลง ไล่ลง
มาลายอยู่พีลาเอ้ย
เฮาสิปะแยง นี่ เฮาสิไปไหล บุตรต่อ
ถือแล้ว
เดี๋ยวป้ามันอยู่ด้วยกันนี่ อันนี้ อันตรงแต่ละเทื่อหา เฮาต้องจกเอาแบบนี้ เดี๋ยวป้ามันเข้าในหลืบ ยามค่ำมีและกุ้ง ไป เอาขึ้น พอดี
เกือบฉัน
อ้าเถอะ ถ้าบ่ยุ่งตีนบ่ได้ มันเหมือนมันเป็นไข้ นี่ เนาะ
เต็ม
เต็มเลย เต็มอันน่ะ เอ๊ะ กระปุก กระปุก เร็วๆ เอ๊ะ เอ๊ะ มัน
โอ้ เอากุก่อน
ก็บ่ถือบ่
เออเขาจุดต่อเนาะ
บ่ถือเนาะ ไม่ใช่บ่มานเหมือนนี้เออ ใช่ นี่หน่อยนี่ เอ๊ะ
เรียกว่าป้านะบ่ได้พี่น้อง
อันนี้ป้าใหญ่ที่สุด
ปลาขับคลอง
คือปลาขาบคลองเมยปลาขอบคลองปลาขาบหวย นะ
เนี่ย
ไป ไป
ได้อย่างละโตพี่น้อง
เอาไปดิ
คุ
หาทางพี่น้อง
สอนในนี้เลยขึ้นไปถึง
หาทาง
ห้องเพชรปวกเลย
กูทำผู้หัวเนาะ ไปลง
จะนะ อ้ายเอ้ย หามากินเหยียบอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันยัง
ใส่เกิบแล้ว
ไม่แต่ขี้เหนียวไหมเว้ย
ข่าเนี่ยนี่
ลงมันไม่ดิม
ข่าหิน หินหิน หินใหญ่ ลืมเอายาสระหัวมาซะ
ผู้ปวดแยง เอ้ย
เลย
เอ้ยโอ้ย ลงเถอะละคัน
ต้องเสร็จละคัน
เอ้ย ตกใจ
ป้าแต่ป้าเนี่ยนี่ บ่ได้
คอน
ปลาซิว
คอนกิน
เออนี่กุ้งนี่ นี่อันนี้ปลาขะแยง นี่กุ้ง
ปลามันบ่ขึ้นเนาะ
ไอ้สิเมื่ออู้กิน แล้วปลาขะแยง
ใช่หมอ
ปลาสิไป
ได้แห้งอะไร เจ็ดบ่มีนะ
กุ้งผู้ที่กินหน่อยๆนี่ ก่อย
ถ้าได้ได้เนาะ
ไปลงไป
สอนอีช่างเชิงอีกแล้วก็เศร้าเนาะ
เอาปูเนื้อ พูดหน่อยว่าปลาที่ปูนี่สิบ่ได้ ไม่ยับ
ตอนนี้ลมพี่แม่ห้ามพี่ เป็นปลาติดอยู่
แง่งก็อยากขาดแน่เลย พอมันลายพี่
ตรงไปนี่
เดี๋ยวเอาขึ้นในบ่อน้ำไหล
บ่ถ้ามาตรงไปนะ
นี่แล้ว
คือไงวะ
อ่ะ
<laughs>
บ่อยู่
นี่พี่น้อง จะได้กูกินหลอดเอา มันไหนอยู่ อ้าว แย่งขาได้ อะไร นี่ มาบงไก่ดู
เราเห็นปลานี่
โอ้บลสอนอีกเด้อนี่ปลารด
ปลารดปลารด
ได้แน่นี่
นี่นี่ นี่
เออสวย
เอ้า
เขามือตบแล้ว
พูดไปดิ ปลาตัวเดียวก็บ่ได้ช่องไม่รู้
เสื้อ บ่ได้บ่ได้บ่ได้จะได้ก็บ่ได้ เออ
อืม พี่สิ
กุ้งกุ้ง
ใช่
ตอนนี้
เออสอนอีกเนาะลำหนึ่งเนาะ
สอนอีกลำหนึ่งเก็บดิบเก็บมาโอ้ย ปลาหน่อยเดียวก็เห็ดออกหมด
บาดหน่อยโฮมบาดลายเนาะ ลายเสือโตก็ได้ลายพี่น้อง ถ้าเอาลายบาดเดียวมันบ่ได้
เขาตึกสะดุ้งคือสิได้เนาะ อยู่เทิงนะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นวะดิมก็เต้นได้ไหมดิม
เห็นบ่
กุ้งมักม่วน
กุ้งมันเต้นมันดี
พยายามเดือนครับป้าใหญ่ขึ้นพี่น้อง
เดือน10หลายหลาย ไผๆก็ลงมาหลินในนี่เนาะ ช่วงนี้ก็คนลงบ่หลายเนาะน้ำมันไหลบ่แห้ง
ฝนบ่ได้ตก
ถ้าน้ำมันแห้งนี่
คนเต็ม
เขาเจ้าหลังลงมานี่หลายๆ
ไปมาสิสอนอีกบันหนึ่งพี่น้อง
หลายเติบ
ป้ายังไงนะ
ปลาซิว
ตรงบ่นี่ฮะ
เอานะ
สิได้ยัง มันเป็นกระสอบมันขาดอยู่แล้ว เขาโต เหมือนเขาลิ้นเด็กเหมือนเขาเล็กน้อยลิ้นมาจ้ะ
โอ้เข้ากันไข่ อ่ะเรียบร้อย มื้อนั้นมาสอนก็ไม่เกิดจากว่าได้อุ้ม
เอาชุมจอมาสอนมาได้ไหม
สอนมื้ออัน ฝนตกแหน่
<laughs> เอาอย่า มันเหมือนได้เลยนี่ค่ะ
น้อง dream ไล่ลงมาน้อง dream ไอ้ตะลุกนี่
เขาเยอะๆ
ไล่ลงมา
โหหัวไรกันไปน้อง
ถ่ายอะไร เออ รอบที่สองพี่น้องสิได้ซ้ำเก่าบ่หรือว่าลูก
ก็ได้อยู่ใครก็อยู่ลุมแล้ว
เคยอยู่ลุม เก็บกุ้งนี่น้อง dream
เอ้า
เออได้อยู่เนาะ นี่ ปลาซิว
ถ้านางคาจังหน่อยหนึ่งคือสิได้เนาะเฮาก็สิดินน้ำแล้วเฮาก็สิเมื่อมันคำเนาะ
เพื่อหาเห็ดกิน มื้อนี้
ใส่น้ำไปหลาย
บ่ได้จุ้งงัวพี่น้องพักผ่อน
พักผ่อนงัวปะ
พักผ่อนงัว
งัวกินบ่ไหว
ให้พี่น้องมองดูป่ะ เบิ่งขึ้นน้อยป่ะครับ เนี่ย บัดนี้ก็ฮอดการ
เล่นน้ำ
เอ้ยจะสมใจดีไหมเนาะพี่น้องดีอยากมาตั้งแต่โดนๆเลยฮะก็พาเพิ่นมามาก็มามือ อันน้ำเมื่อคืนนี่ขั้วพอตกแห้งๆเบิ่งน้ำเพิ่นแห้งเนาะเพราะว่าบ่แห้งเนาะ
เดี๋ยวมันสิ
เรือมาตกอยู่ทางเฮาบ่
บ่คันมาแต่เช้าก็แฮะ
อันนี้มันอันนั้นเนาะมันห่วยเลย เอาน้ำออกก่อนพี่น้อง
ไป
ไปลิ้นน้ำน้อง dream จัดการ
เอาไม้ออกก่อนพี่น้อง มา โอ้คุณ
นี่น้อง dream ไหลลงมาน้อง dream ฮอดคิวเซาแดนเนาะสิลงมาบัดนี้ นี่ลงมาตะลุกนี่โอ้ยปวดเกิบเนี่ย นี่ ไหล
เอาดิ อย่าได้หนาวฮะอย่าได้หนาวหนาวเข้าไร น้ำกั้นน้ำ
มันบ่ลงบ่นะ เออ ตึม มันไหลบ่คักเนาะ รุ่นครูสุมางมาลินฮะ จนหมวกเหี่ย นั่นนี่แหละในพลานหินนี่
มันบ่ลงค่ะ ของภาษาเกี้ยวกะยามันมาจากสา
<laughs> จักจอยบ่จอยจนน้ำมันบ่ไหล นี่ เออ <laughs> จะดังแปลกละ ผู้ได้ลินม่วนใช่ไหม
มันบ่ไหลเนาะ มันบ่คือน้ำแห้งๆ แล้วตอนหัวลง
ตอนเที่ยงตอนบ่ายมันเย็นแดด
ถ้าไปว่ามื้อได้น้ำแห้งๆ สิมาลินกันพี่น้อง สักกี้ สะเก็ด บ่โดนเลยยังโดน
สะเก็ด นี่พี่น้อง
มันเป็นเข่าค่ะนะ
เข่าขาวน้ำไหล ดีฮะ
ส่งให้ตรงหัวนี่รอกตอนลิน
อย่ามองดิ ไอ้บัดนี้พี่น้อง แลโลกนี่
พอดีละปาก ยุ่มแคว ยุ่มแคว
คักคัก ผู้เฒ่าพอน้ำนี่ก็จักบาท
เด้อหมอ
เดี๋ยวนี้ที่บางนาลินเลยนะคะ
เราเลี้ยงมาแล้ว
พลังใหม่เห็นแล้ว
พลังใบหยุด อันนี้ อีสานก็ อันนี้น้อง dream สบายดีพี่น้องเหรอบ่ dream
สบายดี
เออ
จากอะไรได้ บริตัวมาสุดมาสุดอาจจะ
ไหลบ่ dream ตำ dream เนี่ยเนาะ คือสิม่วน
จะมาสิตะหลูอยู่ว่าแม่จะ
ตากล้องพลาดแล้ว เอาเลยเลยเลย ไหลลงมา ไหลลงมา ท้าทายคักเลย
แต่ว่าถ้าเมื่อก่อนคิดว่ามันจะมาอยู่ ถ้าออกได้ไหม
เออ <laughs>
เอาไหม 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 เอาไหม
ຫຼິ້ນນ້ຳตอนค่ำพี่น้อง ตอนอัน 5 โมงครึ่ง มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเนาะ กินข้าวเย็น กินกับอูป้า
อ๋อ นึ่งเย็นเด้
เออ ข้าวนึ่งเลย
พี่ว่ายางพี่วันมัน
บอกว่าอยากถ่าย
ตะหลูลงในหันมันก็ไล่เลย
เศร้า
เลยเลย เอา นี่พี่น้อง ทางเทิงก็สิเป็นสวนปูเนาะ ยามค่ำเพิ่นสิมาอันตึกแห เวลาปลาขึ้น ตอนนี้คนยังวนแหละเพิ่นบ่ลงมา ไหลไหล อ้า ไหลลงมาโดน ไหลลงมาเลย ไหลลงมา เอ๊ะ โอ้ สิให้ dream โดน Daen เนาะ แข่งขันกัน มา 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 เฮ็ด dream เฮ็ด โดนเฮ็ด อันนี้เด้ อีช่างอันนี้ ทักแท้ลงเลย ทักแท้ลงเลย
สักกี่หน่อย
สักกี่หน่อย สักกี่ใหญ่ สักกี่กลาง ยังขาดผู้หนึ่งเนาะ ยังขาดผู้หนึ่ง ขาดอ้าย ถ้ามาหมดสี่นี่แม่น อย่าเฮ็ดปากเคี้ยวหมากเด้อ เอาเลย เธอ ภาพสวยจังเลย นี่ สะแดน สะแดนสู่ใต้ โอ้ แล้วเอาแขวลง นี่ค่ะ เนาะ บัดนี้ที่โดนพี่น้อง โดนสิไหลลง ไหลลง โดน เฮ็ด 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 โดน เพราะว่าสิจับตะกล้อง เอาไหม เอาไหม โดน โดนดงบ่ถึงท่าพี่น้อง เอาเลย ลงมาลงมา ตอนนี้สาวแดนกำลังไหลลงมา คาหนองเนาะ ฮอดวักสอง ทะลุสู่ใต้ <laughs> ลงมา พลาดเด้อ พลาดเด้อ หน้าเสียวเนาะพี่น้อง ถ้าพลาดลงนี่หัวแตกโลด ลง ลง โอเค โอเค มา ลงมาดอน นี่ ถืกที่สาวแดนบัดนี้ ลงมาแดน เฮ็ดให้น้อง dream เฮ็ดให้ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ โอ้ ใกล้ตะเว็นสิตกดินแล้ว ใกล้สิได้เมือแล้วพี่น้อง ให้ dream ดนแดนหลิ้นก่อนจักบาด จั่งสิกลับ ไหลลงมา dream เออ ไหลลงมาดน นี่ โอ้ นี่ เฮ็ดให้น้อง dream เฮ็ดให้ dream โอ้ ไหลจะมา นี่เนาะพี่น้อง น้ำก็บ่หลาย ผู้นี้หลิ้นม่วน สำหรับเด็กน้อย ถ้าผู้ใหญ่หลิ้นบ่ม่วน นี่
มาถ่ายรูปขึ้นหน้าปกบัดนี้
นี่สาวแดน แม่หนีจากบ่อนแล้วก็ไหลลง แล้ว หลิ้นเมื่อยแล้วก็ลอยน้ำบัดนี้ จะได้เต้งน้อง dream มา มา สิถ่ายรูปให้บัดนี้ หลิ้นน้ำไปหลิ้นน้ำมา ปลาขึ้นพี่น้อง ให้ dream จัดการ ได้บ่ dream แน่ บ่ได้ซ้ำ เอ้ย ได้ ได้ บ่ได้ซ้ำ บ่ได้
แล้วพี่น้องกาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ปากแตกเด้อ เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ด
<laughs> ลินน้ำนี่เฮิกกว่าสอนเนาะ
แนวมัน
ไม่ว่าสิบ่ลินมา
อาบก่อนจักบาท
มันออกหอนนะเรียร้อนค่ะ
คอยยุ่มเช้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นไข้นี่ ทาพารานี่ ปากแตกหรือว่าหัวออกผื่น การเสียชีวิตเนาะพี่น้อง ต้องคอย